ครับเรามาดูตัวอย่างโปรแกรมบนฝั่ง Server นะครับ ว่ามันมีอะไรอยู่บ้างเนาะนะครับ Server เนี่ยนะครับอย่างที่เราทราบมาแล้วมันก็จะมีส่วนปฏิสัมพันธ์อยู่ 3 ส่วนเนาะก็คือ ส่วนที่คุยกับ PAN-Gate ตัวนี้ก็คือเป็น API นะครับที่คุยกับ PAN-Gate เนี่ยเราจะใช้ไฟล์ api.php นะครับนะ api.php เป็นตัว interface กับตัว PAN-Gate อันนี้สำหรับ Engineer นะครับกับ User เนี่ยนะครับ ก็ทำเป็น Front End เพียงแต่ว่า ผมทำ Front End แค่ เป็น Simple ให้ดู Concept Idea นะครับ พูดง่ายคือก็ไม่ได้ทำนั่นแหละนะครับ แต่ว่าให้ดูว่า ทิศทางของข้อมูลเป็นยังไง ในที่นี้ User กับ Engineer เนี่ยจะใช้ไฟล์ index.html นะฮะ เป็น landing page แล้วก็เรียกใช้ fn.php นะครับ ในการทำ service ให้กับ User แล้วก็ Engineer เนาะ ซึ่งก็จะไปเรียก include ไฟล์มาอีก 2 ไฟล์นะครับ ก็คือ j.php แล้วก็ dbfun.php นะครับ ก็มีอยู่แค่นี้ แต่ไฟล์หลักๆก็คือ fn.php นั่นแหละนะครับ ต่อมาใน source code เนี่ยก็จะต้องมีการใช้ database เนาะซึ่ง implement ด้วยตัว MySQL นะครับ PHP MySQL นะครับ ก็จะมี table อยู่ 3 table เท่านั้นเองนะครับ คือ FE Site Control นะครับ ก็ว่าด้วย หมายเลข site หมายเลข section key ที่ใช้กำหนดนะครับ เวอร์ชัน ของตัว descriptor อะไร นั่นเองนะครับ ส่วนตารางที่ 2 ครับ เป็นตารางของ descriptor นะครับนะ เป็นตารางที่ของ descriptor ที่ฝากไว้บน Server เนาะ นะครับ เอาไว้ให้กับ PAN-Gate ร้องขอเอาไป config ตัวเอง ส่วนตารางที่ 3 นะครับ เป็น Data นะครับ ที่ PAN-Gate โยนขึ้นมาให้ ก็ Site Data 1 1 ก็คือหมายเลข site ในตัวอย่างนี้นะครับ อีก Object อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นไฟล์ JSON นะครับ ซึ่ง เป็นไฟล์ที่ Engineer เนี่ยอัปโหลดขึ้นไปไว้บน Server นะครับ แล้วก็ให้ตัวซอฟต์แวร์บน Server เนี่ยนะครับ convert ไปใส่ไว้ใน database นั่นเองนะครับ พูดง่ายๆ คือ JSON ใช้เป็น entry ของ Engineer ในการอธิบาย descriptor นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ส่วนใหญ่ๆ ไปดู landing page นะครับ ก็พิมพ์ไปที่นี้นะครับ ก็ต้องการใส่ site number แล้วก็ใส่ key นะครับ กด view data ไปปุ๊บนะครับ ก็นี่ก็จะ by user เลยนะครับ เอาไปดูข้อมูลนะครับ มันก็จะเรียกใช้ไอตัวไฟล์ fn ตัวนี้เนาะ นะครับ ก็จะใช้ table ก็คือ descriptor แล้วก็ table ของ data นั่นเองนะครับ เราไปดูกันนะครับปุ๊บ เราก็ไปที่ ตัว landing page นะครับ ผม site หนึ่งนะครับ Never Walk Alone เป็น key เนาะนะครับ แล้วก็กด Data ดูนะฮะก็จะขึ้นลักษณะของ Data ขึ้นมาให้ มี section site หนึ่งนะครับ section อะไรก็ว่าไปนะครับ ID หมดที่นี้แสดงเป็นฐาน 16 นะครับ ID 082 นะครับ ถ้าเป็นฐาน 10 ก็ 130 นั่นแหละนะครับ อันนี้คือ Data ของมัน แล้วก็ตัวนี้คือ time stamp ของ Data ตัวนั้นเนาะ ต่อมานะครับ ถ้าปุ่มที่ 2 ก็คือปุ่ม view อันนี้ by engineer นะ ก็คือไปเรียก fn.php นั่นแหละ แล้วก็ดูที่ว่ามัน descriptor เป็นยังไงนะครับ ไปดู กลับหน้าบ้านก่อน ใส่ site number ใส่ key แล้วก็กด view นี่ อันนี้เป็น descriptor ของ site 1นะครับ มันก็จะมี section มี ID ของข้อมูลเช่นเดียวกันนะ ID แสดงเป็น hex เนาะ นะครับ แล้วก็มี data length นะครับ encoding อะไรก็ว่าไปตาม descriptor ที่เรา เคยคุยกันมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับ กลับไปนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับก็คือปุ่มอัปเดตตรงนี้นะครับ ปุ่มอัปเดตตรงนี้ต้องระบุชื่อไฟล์ JSON เข้าไปด้วย ปกติแล้วไฟล์ JSON ของเรานะครับ เราจะอัปโหลดขึ้นไปอยู่บน Server เรียบร้อยแล้วนะครับ สมมุติว่าผมจะใช้ไฟล์ JSON ที่อยู่บนนี้นะครับ ผมก็พิมพ์แค่ชื่อไฟล์เข้าไปในช่อง landing page นะครับ อัปโหลดมันไปอยู่ในถูกตำแหน่งที่เราซอฟต์แวร์เขียนมาหานะครับ สมมติผมอัปโหลดขึ้นไปแล้ว ผมใช้ Firefox อัปโหลดขึ้นไปเนาะนะครับ โอเค ลองอัปเดตกันปุ๊บเดี๋ยวบอกโหลดแล้วก็ชื่อไฟล์คือ nuc นะครับ .json ไม่ต้องใส่นามสกุลเนาะใส่แค่ชื่อนะแล้วก็อัปเดตปั๊บนะครับ อัปเดตเรียบร้อยแล้วก็ วิวดูนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็คือการใช้งาน landing page เราไปดูตัวอย่าง ไอ สิ่งที่เกิดขึ้นใน database จริงๆว่านะว่าเป็นอะไรนะครับเห็นไหมตัว descriptor มันก็ เนี่ยครับ เอามาจาก ไฟล์ nuc นั่นแหละครับ ขึ้นมาข้างบนเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็น fn control ก็จะบอก key บอก section บอก version นะครับ อันนี้ตัว data ก็อยู่ในนี้ นะครับ ในตารางเนี่ยนะครับของ MySQL มันแสดงเป็นฐาน 10 เนาะก็ 130 เนาะแต่เวลาเรามาแสดงตรงนี้เราก็ convert ให้มันเป็นฐาน 16 นะครับ เพราะ engineer มักจะใช้ฐาน 16 ในกรณีที่เป็น ID ของ Data นะครับ โอเค ต่อมาเราไปดูที่ว่า ไอพอ engineer อัปโหลดไฟล์ NUC เข้าไปไว้บน Server แล้วให้ NUC เนี่ยเป็น input ของ FN นะครับ ในการ convert ไปเก็บไว้ในตัวของ table ที่ชื่อ pan descriptor เนาะมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้เรามาดูไฟล์ nuc.json นะครับ มันก็เป็นเขียนด้วย structure ของ JSON นั่นแหละครับเซตใหญ่สุดเนาะก็มีไซส์1นะครับ section 1 เราอยากเวอร์ชันอะไรก็ว่าไปนะครับ ต่อไปก็เป็นกลุ่มของ descriptor นะครับ ก็แยกเป็นย่อยๆมานะครับ descriptor ตัวแรกหมายเลข 100 นะครับ x 100 x ตัวหน้าหมายถึงเป็นฐาน 16 เนาะ100 นะ แล้วก็ length นะครับ encoding นะครับ record period stamp ก็ว่าไปนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นตัวอย่าง อันนี้เป็น ID 043 นะครับ length เท่ากับ 4 4 ก็คือ 4 ใบแรกใช่ไหมมันเป็นแบบ set นะครับเนี่ย set yes ไอตัวไหนที่ไม่เกี่ยวข้องก็ไม่จำเป็นต้องระบุเข้าไปในตัว ไฟล์นะครับ เดี๋ยวตัว convert มันก็จะเซตค่า default ให้เองนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น หน้าจอที่เราดูไปแล้วนะ ก็เป็นวิวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้มาลองดูตอนที่เป็น API จากตัว PAN-Gate บ้างนะครับ ซึ่งเราก็เคยทดลองแล้วเนาะทดลองแล้วโดยการใช้ Postman ยิงขึ้นมา อันนี้ก็สรุปให้ฟังอีกนิดหนึ่งนะครับว่าคำสั่งเนี่ยนะครับ cmd เนี่ยมันใช้ทรัพยากร table ตัวไหนบ้างก็คือไม่ใช้ cmd เท่ากับ check ไม่ใช้นะครับ cmd เท่ากับ rtc ก็ไม่ใช้ cmd เท่ากับ version นะครับ ก็จะใช้ 2 ตารางนะครับ คือ f descriptor กับ f site control นะครับ ส่วน get des ก็คือ ใช้ตารางเดียวก็คือ descriptor นะครับ ส่วน data ก็ใช้ตารางเดียวก็คือ site data 1นะครับ โอเค ซึ่งพอเราไปดูใน source code นะครับ ตัวหลักๆเลยนะครับ ก็คือ API เนี่ยนะครับ API ก็ไล่ง่ายนะครับ แล้วก็เพราะว่ามันจะแยกให้เป็น if clause ไว้แล้วเรียบร้อย ถ้าดูเช็คก็ดูเฉพาะ if clause นี้นะครับ มันก็จะจบไปดูแค่นี้ ถ้าเป็น RTC มันก็ทำงานอยู่ภายใต้ if clause นี้ก็จบนะครับ อันนี้ลองต้องผมจะอัป โหลด source code ไปให้นะครับ ก็ไล่ดูโค้ดเองนะครับ ก็เป็นโค้ดสั้นๆนะครับ insert ก็เช่นเดียวกัน อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือไฟล์ front end นะครับ ซึ่งมันทำ3 action ใช่ไหมครับนะก็คือ ถ้าเป็น user ก็คือแค่ data มันก็ขึ้นมาทำภายใต้ if clause นี้นะครับนะก็ query ขึ้นมาแสดงผลเท่านั้นแหละนะครับ view ก็ query ขึ้นมาแสดงผลเท่านั้นแหละนะครับ แต่ว่าจะ query จาก table Descriptor นะครับ ส่วน update ตัวนี้นะครับ ก็คือจะ process ไฟล์ที่เป็น JSON แล้วก็เอาไปยัดลงใน descriptor นะครับ ไอตัวคำสั่งภายใต้ command เท่ากับอัปเดตตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะ include ฟังก์ชันที่อยู่ใน j.php เข้าไปด้วย ซึ่งฟังก์ชันที่อยู่ในฟังก์ชัน j.php เนี่ยมันก็คือการเขาเรียกอะไรนะฟังก์ชันย่อยนะครับ ใช้ในการแปลงค่า enumerate เฉยๆนะครับ หรือว่าเช็คช่วงของค่าถูกต้องไหมนะครับ เช่น encoding เนี่ย ถ้าใน JSON เขียนว่า car ต้องให้ค่าใน database เป็น 1 แล้วก็ถ้าเขียนเป็น uint ให้ค่าใน database เป็น 2 นะครับ มันคือตามข้อตกลงของการ enumeration ใน field ของ encoding ไว้แล้วนะ จะแปลงไปแปลงกลับก็ได้นะครับ ลองไล่โค้ดดูเนาะนะครับ